ทีนี้เราก็จะพูดถึงในเรื่องของสองตัวมาจากอนุชาฟาร์มจังหวัดปราจีนบุรีครับ อยู่กับเจ๊หมวยเลย เจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับในเรื่องของควายงามของเราที่คอกตอนนี้
ก็มีสองตัวนี้แหละค่ะเพิ่งจะเข้าสนาม
ครับ
อันนี้ก็จะตัวนี้จะเป็นช่อชบาก็จะเพิ่งสนามที่สองค่ะ
ครับ
ส่วนอันนี้เจ้าพายุก็เดินมาประมาณสนามที่สามเหมือนกันค่ะ เพิ่งจะเริ่ม
กับอายุวัยห่างกันไม่น่าเยอะนะดูท่าแล้ว
ไม่เยอะค่ะ ตัวนี้จะ19 เดือนค่ะ ส่วนตัวนี้จะครบขวบเดือนตุลาเนี้ยค่ะ
ครับ ห่างกันนี่3-4 เดือน
ใช่
แล้วตอนนี้คือประจำการอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ปราจีนบุรีค่ะ
ครับแล้วก็
ชื่ออนุชาฟาร์ม
จะมีพี่เลี้ยงคนไหนที่เป็นพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงจะเป็นพี่เมฆค่ะ ตัวนี้จะเป็นพี่เมฆ
พี่เมฆพี่เมฆสวัสดีคนดูด้วยครับ นี่ท่านผู้ชมครับฝากติดตามด้วยพี่เมฆคนหล่อแล้วก็คนฝั่งนี้ล่ะก็คือใคร
ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าของฟาร์มค่ะ อนุชาฟาร์มค่ะ
สวัสดีครับ ครับนี่
เบอร์โทรจะเป็น093 นะคะ 760 1540 ค่ะ
ครับ แล้วก็สองตัวนี้ถ้าเป็นฝั่งแม่จะเป็นฝั่งไหนครับ นี่ ขอไล่เลยเอาตัวนี้ก่อนของพี่เมฆก่อนครับ
ตัวนี้จะเป็นพ่อตะวันฉายค่ะ แล้วก็จะเป็นแม่พารวยนะคะ
ครับ
ตัวนี้ 18 เดือน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเจ้าพายุค่ะ จะเป็นตัวผู้นะคะ เป็นพ่อตะวันฉายเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นแม่พิมพา จะเป็นพ่อเดียวกันแต่คนละแม่
ออกมาจากไหนครับสองตัวนี่
ออกมาจากฟาร์มพี่โจค่ะ
พี่โจอยู่ที่
อยู่ที่สีคิ้วค่ะ
ครับอยู่ที่ชัยชนะฟาร์มควายงามเมืองย่านะครับ ก็คือนี่ครับ ก็รู้สึกว่าสองตัวนี้มาดีมากแล้วล่ะเห็นก็รู้สึกว่ามีเสน่ห์เดี๋ยวพี่นุเดี๋ยวคอยถอยหลังนิดนึงครับเพราะว่าขาหลังแกยังไม่ได้สวยนะครับต้องฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามฝาก FC ฝากทุกคนนะครับ ที่ในเรื่องของการว่าเห็นพัฒนาการในเรื่องของควาย gen ใหม่เนาะความชอบแล้วก็ดาวรุ่งครับตัวใหม่ๆสำหรับที่นี้พี่เมฆพี่นุแล้วก็เจ๊ไป เราขอ ลาพี่น้องก่อนคลิปนี้ครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ไปเดินโชว์ตัวนิดนึงพี่เมฆมาพี่นุมาโชว์ตัวนิดนึงมา
ใจอ่อนแอแลแอแลแอแลเห็นได้แล้วสิแล้วอ่อนแออยากให้นั้นก็มาแต่แค่โอ้โอ้ โอ้ ถ้าพูดเป็นบ่ได้ถ้าน้องก็มีสิทธิ์ คบกับอายแม่นบ่